เออ กินแล้วรู้จักล้าง รู้จักเก็บรู้จักเมี้ยนแหม บ่เห็นบอก เฮ้ย ยังบอกว่าซุอย่างซุแนว ฟ้าวเก็บฟ้าวเมี้ยนแนวหยัง
นี่แม่
เฮ้ย
ไม่อยู่นำกูเลยเว้ย โอ้ย
เฮ้ย ถ้าซื้อหลายอยู่ในครัวมันซั่นแหละ แต่เป็นลูกเห็นซื่อ เฮ้ย แม่